กรณีที่ผู้เช่าซื้อนำรถที่เช่าซื้อไปคืนไฟแนนซ์แล้ว โดยที่ผู้เช่าซื้อไม่ค้างค่างวดใดๆ และค่าติดตามค่าทวงถาม และไฟแนนซ์ยินยอมรับรถคืนถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาโดยสมัครใจทั้งสองฝ่าย ในกรณีนี้ผู้เช่าซื้อก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่วนต่าง ดังนั้นแล้ว เมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น โดยทั้งที่ผู้เช่าซื้อได้คืนรถที่เช่าซื้อ โดยที่ไม่ค้างค่างวดและค่าติดตามค่าทวงถาม เมื่อไฟแนนซ์มีการฟ้องเรียกค่าส่วนต่างหรือค่าขาดราคามา ผู้เช่าซื้อจะต้องหาทนายความ เพื่อยื่นคำให้การและเพื่อดำเนินการต่อสู้คดี ในการปฏิเสธความรับผิดเพื่อมิให้ชำระหนี้ค่าส่วนต่าง ตามที่ไฟแนนซ์ฟ้องร้องเรียกมาซึ่งศาลจึงอาจพิพากษายกฟ้องโจทก์ได้ แต่หากผู้เช่าซื้อไม่ต่อสู้คดีตามความข้างต้นเสียแล้ว ศาลอาจจะพิพากษาไปตามฟ้องของโจทก์ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2330/2558 ฎีกา 5239/2561 และฎีกาที่ 4607/2562 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ